สวัสดีค่ะพลอยนะคะ วันนี้พลอยก็ยังอยู่ที่นิทรรศการนะคะ พุทธศิลป์ของศิลปินสยามนะคะ จัดอยู่ที่ชมรมพระเครื่องสุขสยามโซนสุขสยามที่ ICONSIAM ค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่พลอยอยากจะนำเสนอนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่สะดวกที่จะมาชมนะคะ ก็ชมผ่านคลิปวิดีโอไปก่อนนะคะ องค์นี้นะคะพิเศษมากๆเลยสังเกตนะคะว่าไม่เหมือนที่ไหนเลย ก็เป็นในลักษณะองค์พระพุทธนะคะ ท่านลอยอยู่ แล้วองค์ข้างหลังเนี่ยถ้ามองเนี่ยก็จะเป็นองค์พญานาค แต่มีความพิเศษตรงที่มีหน้าคนนะคะ แล้วก็มีลักษณะกายเนี่ยเป็นคนนะคะ ซึ่งเป็นสองศิลปินนะคะ ผสมผสานนะคะ องค์นี้เนี่ยจัดสร้างเนี่ยเพียงแค่ สิบห้า edition เท่านั้นนะคะ เป็นองค์ที่งดงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็แปลกใหม่ แล้วเนื้อโลหะเนี่ยอยากจะให้ซูมมาดูใกล้ๆนะคะ ถ้าเราจะเห็นเนื้อโลหะแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อซิลิคอนบรอนซ์นะคะ เป็นเนื้อโลหะที่มีความเนียนกริบนะคะ แล้วก็มีการหล่อยากมากๆ หล่อยากกว่าเนื้อบรอนซ์ออสเตรเลีย หรือเนื้อบรอนซ์ปกติทั่วไปนะคะ ซึ่งศิลปินเนี่ยมีสองศิลปินนะคะ ผสมผสานกันนะคะ ชื่อว่าอาจารย์ณรงค์ชัยอุ่นใจนะคะ เป็นมือปั้น ทรี ดี นะคะ แล้วก็มีแนวคิดนะคะ เอกลักษณ์อัตลักษณ์ต่างๆเนี่ยของอาจารย์ไพรวานนะคะ ซึ่งเป็นศิลปินระดับแนวหน้าเลยนะคะ องค์นี้เนี่ยเป็นผลงานประติมากรรมนะคะ ไม่มีการปลุกเสกนะคะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ ที่เรามีจัดแสดงที่นี่แล้วก็หาไม่ได้แล้ว อยู่ที่นักสะสม Art Collector ทั้งหมดนะคะ แต่ที่นี่เรามีค่ะนิทรรศการนะคะ พุทธศิลป์ของศิลปินสยามค่ะ เรียกได้ว่าอยากจะให้มาชมจริงๆ เนื้อโลหะคือเนียบกริบจริงๆ ผลงานชิ้นนี้ศิลปินนะคะ เขาได้ออกแนวคิดมาว่าองค์พญานาคเนี่ย องค์พญามุจลินเนี่ย ท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้ แต่ท่านมีจิตศรัทธาต่อองค์พระพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากนะคะ แล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ยท่านก็เคยที่มาปกแผ่พังพรนะคะ องค์พระพุทธเจ้าเป็นจำนวน เจ็ดวันเจ็ดคืนนะคะ เพื่อที่จะให้องค์พระพุทธเจ้าได้ปฏิบัติธรรมนะคะ ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานนะคะ ได้อย่างสำเร็จนั่นก็คือความศรัทธาขององค์พญามุจลินนะคะ เป็นผลงานที่แปลกใหม่นะคะ อยากจะให้มาชมกันจริงๆเลยค่ะ งดงามจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นเป็นองค์ที่พลอยประทับจิตประทับใจมาก เนื่องจากว่าเขาได้ออกแบบดีไซน์มาในช่วงยุคโควิดค่ะ เป็นช่วงที่ทุกคนเนี่ยต้องพึ่งพาอาศัยกันและกันด้วยนะคะ ต้องช่วยเหลือกันและกัน เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงการเจ็บป่วยในช่วงโควิดเนาะ แล้วก็มีทีมแพทย์ทีมอาสา แล้วก็ทีมรักษาที่ช่วยเหลือกันมากมายนะคะ เขาก็เลยได้ออกผลงานชิ้นนี้ออกมานะคะว่าเป็นการเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน แม้ขนาดองค์พญามุจลินนะคะ ซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ไม่สามารถที่จะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้นะคะ ครั้งหนึ่งท่านก็เคยได้ เป็นการปรกนะคะแผ่พังพรนะคะ เพื่อให้พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ปฏิบัติธรรมได้อย่างสำเร็จนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ ที่พลอยนำเสนอเป็นอย่างมากนะคะ มาชมได้เลยนะคะ ที่นิทรรศการนะคะ พุทธศิลป์ของศิลปินสยามค่ะ เป็นเรื่องเล่าที่แบบว่า อยากจะให้มาชมแบบจริง ๆ เลย อยากจะให้มาชมรายละเอียด แล้วก็ detail ต่างๆนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า อยากจะให้ชม detail การออกแบบ การวางกล้าม การ movement นะคะ เพราะว่าศิลปินเนี่ยชอบการแบบเทคนิคการลอยได้นะคะเนี่ยถ้าเราเห็นนะคะก็จะลอยแบบนี้นะคะ แล้วก็มี movement แบบในเอกลักษณ์อัตลักษณ์ต่างๆ ที่ผสมผสานลงตัวมากๆเลยค่ะ ก็มาชมกันนะคะ มาชมกันได้เลยนะคะ ที่นิทรรศการพุทธศิลป์ของศิลปินสยามค่ะ อยู่ที่ชมรมพระเครื่องสุขสยามนะคะ โซนสุขสยามเลยค่ะ ชั้น ยู จี ค่ะ ที่ ICONSIAM มาพบกับพลอยนะคะ ก็จัดแสดงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ